รถไฟมาขาติด เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มันโจมตีพวกเดียวกันเอง แสดงว่าวงแหวนมันสามารถควบคุมจิตใจได้ อุ้ย มันเหมือนคนละตัวเลยทุกคน เนี่ย ไฮสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็อยู่กันกับ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 31 ของคุณ dom studio หลังจากที่
Wow.
part ที่แล้วนะครับ titan clockman ได้โผล่มาช่วยเหลือเหล่า titan ของเรา แล้วก็จัดการเจ๊มันม่วง แล้วก็เคาน์เตอร์ titan อย่างราบคาบไปนะ เคาน์เตอร์ titan นี้สู้ไม่ได้เลยนะครับ แล้วเหล่า titan ก็แยกตัวกันไปในที่ต่างๆนะ ไม่รู้ว่าไปไหนนะ ใน EP นี้ก็จะได้รู้กันว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อเนื่องนะฮะ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย มาครับ เริ่มมา EP ที่ 31 เปิดเพลง เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนเพลง เพลงไม่ ตบมือเลย เปลี่ยนอยู่นั่นแหละ คนกำลังขับรถ <laughs> ว่าเพลงมันไม่เร้าใจต้องเปลี่ยนหน่อย มีรถขับมาครับ ขนาน แล้วก็มีเครื่องบินมา เฮ้ย เป็นพวก skibidi เหรอ รู้สึกจะเป็นการไล่ล่านะครับ ฝั่งพันธมิตรเปิดด้านหลังออกมา โจมตี อ้าว โดนเปิดก่อน นี่ขับโยกครับ tvman ของเรา อ้าว ยังไง Assassin drill man ชึบ โอ้โห แทงเรียบร้อย ดาบเดียวจบ ก็คือไอ้พวกนี้มันเป็นพวกเก่งๆหมดแล้วอะครับ แล้วฝั่ง skibidi จะสู้ไหวเหรอ ไม่ใช่ตัว normal เลยนะครับ ที่อยู่ในรถเนี่ย <laughs> ยังไง อุ้ย mutant ลงมาสู้กับ Assassin drill man อุ้ย เอ้า โดนง่ายๆอย่างนี้เหรอ อู้นึกว่าจะแบบชนะขาดทุกคน ทำไม mutant มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอครับ หรือเมื่อกี้มันเสียจังหวะก็เลยพลาด นี่ อะไรอ่ะ Speaker Woman มาช่วยใช่ไหม แล้วก็โดนตบกระเด็นขึ้นมาบนเครื่องบินนะฮะ ยังไง Assassin drill man ก็จัดการ mutant ได้นะ ก็บนเครื่องบินก็สู้กันนะครับ โอ้เครื่องบินพังเหรอ เหมือนเครื่องบินจะพังนะทุกคน เอ้า อย่างนี้ตายปะน่ะ อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว Speaker Woman ยังไง Black Speaker Woman ตัวนี้ เครื่องบินตกครับ อุ้ยแล้วไหนตัวโอ้ตัวอยู่บนรางรถไฟเลย แล้วรถไฟมา รถไฟมาตกาติด เอ้า เฮ้ย ปั๊บอู้ใครมาช่วย ใครอ่ะ มีที่ดูดซ่วม เมื่อกี้เห็นแวบๆคิริโตะ เฮ้คิริโตะมาช่วยทันนะครับ นี่ love scene สักหนึ่ง love scene หนึ่งที นี่ทุกคนก็มานะครับ ตกใจหมดเลย ตอนแรกนึกว่า assassin drill man จะตามมาช่วยนะครับ อ๋อ เป็นคิริโตะนะ บอกว่า ยกนิ้วกันหมดเลยเมื่อกี้ เหมือนจะให้ไปโจมตีแล้วนะทุกคนเนี่ย โอ้ไปกันเพียบเลย แก๊งเพนซิล แก๊งเพนซิลคือไปก่อนเลยครับ ยังไม่จบนะ ยังมีต่อ อันนี้ตัดมาที่ titan clockman ปักดาบลงไป ไอ้พวกเรา skibidi ทั้งหลายหยุดเวลาแล้วก็เป็นวงแหวนไปกับดาบลอยไปนะครับ วงแหวนไปจ่อที่ตาแล้วก็ ดาบก็ทะลุ เฮ้ย เฮ้ย มันโจมตีพวกเดียวกันเอง แสดงว่าวงแหวนมันสามารถควบคุมจิตใจได้ นะครับ ดาบไปโจมตีแล้วก็วงแหวน พอมันไปโดนที่ตาปุ๊บก็คือควบคุมได้นะฮะ นี่ กลายเป็นไม่ต้องโจมตีเองแล้ว <laughs> สบายแล้วทนมา อุ้ย มันเหมือนคนละตัวเลยทุกคน เนี่ย ทำไมมันเหมือน titan clockman มี2ตัว เป็น skill ร่างแยกเหรอครับ หรือไงอ่ะ ทำไมมันเหมือนมี2ตัว มันไม่เหมือนกันนะ เมื่อกี้ รูปร่างอ่ะ แปลกๆนะครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ แล้วก็เรียกไปโจมตีฐานที่1ของ skibidi บอกว่าเป็น battle ครั้งสุดท้ายด้วยนะ เมื่อกี้ เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย คือคุณดอมจะตัดจบแล้วเหรอ หรือไง นี่ titan tvman นะครับ เผา skibidi เละเทะ เอาละ ได้รับข้อมูลอะไรมา ไปจบเรื่องนี้กัน เอาว่ะ ทีวีเป็นคนพูดนะครับ ไปจบเรื่องนี้กัน แล้วก็ ไปเลย ตัวหนึ่ง warp ตัวหนึ่งบินไป ในฐานทัพนะครับของ cameraman อันนี้อุปกรณ์อะไรมาเหมือนปืนแรงๆสักปืนหนึ่งนะครับเป็นพลาสมาแรงๆหรอ แต่เหมือนกับ ลูกไฟเลย นี่ engineer นะครับถอดหน้ากากแล้วก็ปาทิ้งเลยแล้วก็ จบ เรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าใน EP นี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันบ้างเริ่มมาฝั่งพันธมิตรตัวจี๊ดทั้งหลายก็จะถูกไล่ล่าจาก skibidi นะครับที่มีเครื่องบินมีการขับรถมาชนนะฮะแต่สุดท้ายแล้วก็รอดกันหมดนะซึ่ง ตอนสุดท้ายนะครับมีฉากที่ Black Speaker Woman นะฮะตกลงไปจากเครื่องบินนะที่รางรถไฟและรถไฟก็กำลังจะมาแป้นมาอย่างรวดเร็วและขานางก็ติดเว้ยแต่ทีนี้ก็มีคนมาช่วยนะครับซึ่งฟึบพอช่วยได้เราก็เพิ่งรู้ว่าที่แท้คือ คิริโตะนั่นเองนะครับก็เป็นฉาก love scene หนึ่งฉากของคุณดอมนะที่ทำออกมาน่ารักดีนะครับฉากนี้นะคิริโตะมาช่วยอุ้ม Black Speaker Woman ไว้ได้ทันนะฮะหลังจากนั้นก็จะตัดมาทางฝั่งของ titan clockman ที่ได้ใช้พลังหยุดเวลานะครับแล้วก็เป็นเหรียญกลมๆลอยไปรวมถึงมีมีดลอยไปด้วยนะพอสั่งให้เวลาทำงานปุ๊บตัวที่โดนเหรียญกลายเป็นโดน titan clockman ควบคุมนะซึ่งก็หมายความว่า titan clockman มีความสามารถในการควบคุมจิตใจแล้วนะฮะรวมไปถึงดาบก็มีการลอยไปโจมตีได้ตุ๊บตับตุ๊บตับนะแต่ฉากหนึ่งที่สงสัยมากๆนะครับนั่นก็คือฉากที่ skibidi กำลังหนีอยู่แล้วก็ไปชนกับ titan clockman นะซึ่ง titan clockman ตัวนั้นนะมันมีความแบบแปลกๆมากๆนะครับเหมือนเป็นร่างเก่าหรืออะไรบางอย่างนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะหรืออาจจะเป็นแค่พลังของ titan clockman ตัวนี้ก็ได้นะครับจากนั้นภาพก็จะตัดไปที่ titan tvman และ titan cameraman นะได้ลุมตะลุมบอลกันฆ่า skibidi อย่างเมามันนะครับแล้วก็สุดท้ายมีการเรียกไปโจมตี เหล่า skibidi ที่ base 1เหมือนกับ2ฉากที่ผ่านมานั่นเองนะครับและในฉากสุดท้ายของ EP นี้เราก็จะได้เห็น engineer ของฝั่งพันธมิตรได้ผลิตปืนพิเศษออกมานะครับน่าจะเป็นปืนที่โหดที่สุดตั้งแต่มีมานะพอยิงไปตุ้มโอ้โหท้องฟ้าท้องเฟ้อแดงหมดเลยก็น่าจะได้เห็นใน EP ถัดๆไปนั่นเองนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 31 ของคุณ dom studio เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวมองว่าใน EP นี้ได้แบ่งออกเป็น 4 ตอนย่อยๆนะครับตอนแรกเปิดมาก็เป็นการไล่ล่าของ Skibidi กับเพื่อตัวเอกนะครับของเราพันธมิตรนะแล้วก็มีฉาก love scene เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือคิริโตะไปช่วย Black Speaker Woman นะฮะได้ทันก่อนที่รถไฟจะเหยียบนะครับแล้วก็ตัดกลับไปที่ titan clockman ของเราได้โชว์พลังนะครับมีพลังพิเศษก็คือควบคุมจิตใจเฉยเลยทั้งหยุดเวลาแล้วก็เป็นวงแหวนนะครับควบคุมจิตใจนะฮะไปใส่เพื่อ skibidi แล้วก็มันจะมีฉากหนึ่งที่เหมือนกับมี titan clockman อีกตัวหนึ่งโผล่มาครับไม่รู้เป็นร่างแยกหรือเป็นจิตสำนึกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตามไปสมทบกันที่ base 1นะฮะของเหล่า skibidi ใช่ไหมแล้วก็ตัดกลับไปอีกทีนึงนะครับที่ titan tvman กับ titan cameraman 2ตัวนี้ตัวติดหนึบกันเลยนะอยู่ด้วยกันแทบตลอดเวลานะก็มีการโชว์พลังกันนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ตามไป ต่อสู้กันที่ base 1เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าตอนหน้าน่าจะสนุกนะที่สำคัญเลยนะฮะตอนสุดท้ายจะเป็นการโชว์พลังนะครับของวิศวกร cameraman นะครับได้ผลิต ปืนอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนลาวาทุกคนเป็นปืนไฟน่าจะรุนแรงมากนะครับได้สำเร็จนะฮะยังไงใน EP ถัดๆไปอาจจะมีโชว์ออกมานะครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่กดติดตามให้กันฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ chincplay ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าไปก่อนละบ๊ายบาย